พี่น้องเอ๋ย รวมพลังกันเหนียวแน่นเริ่มจากแดนอันเก่า แก่เมืองฟ้าแดดทรงย่าง ธาตุยาคู่นอพ่อแม่เป็นบ่อนโฮมญาติพี่น้องไปไหว้ธาตุพนม คืนที่หนึ่งน้อมกราบก้มนาลันธาตุยาคูประทักษิณเวียนวัดเปล่งเสียงดังกองเป็นทำนองที่แก่นคุณพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเต็มเดิน เดินเลียงลายประนมมือนอบน้อมเพียงพร้อมพำกันในราตรีคืนนั้นธาตุยาคูดูสง่าทำวัดเย็นตั้ง หน้าดังกองสนั่นน้องญาติธรรมพี่น้องประคองนั่งสมาธิน้อมถวายพระพรชัย แด่พ่อหลวงผู้ทรงเก่าฟังพระธรรมของพระพุทธเจ้าเทศนาสอนสั่งพ่อประมาณโดยดังเศร้ามีแห้งแล้วตื่นเศร้าเอาตนหายย่างเดินพอตีสี่แล้วก็เอิ้นเดินทางต่อตามกำหนดถึงพ้นงามก็เลยงดพักแห่งเศร้าไว้คุณกิติศักดิ์พอสุขแม่อมรจัดอาหารเตรียมไว้ได้อยู่กินอย่างเต็มที่กินแล้วยังที่ลี่มีหลายบ้านผ่านไป ลัดเข้าดงป่าไม้เป็นโคกป่าหาเห็ดมันเกิดเองบ่มีคนมาเห็ดแตงแปงเอาไว้ไปฮอดบ้านดันแต่แวกุดของ ฮอดมองแมนบ้านหนองแค้นบ้านดอนจานคือสถานบ่อนนี้เป็นที่พักเสา คำแรงมากะเฮ็ดตามของเขาเมื่อยแล้วพักเศร้าแห้งพอตีสี่กะจัดแจงแต่งคนจ่าเอินออกเดินทางไปหน้านาจำป่าป่าอ้อยใหญ่พากันเดินไว้ไว้ไป บ่เศร้าดันดนหนามนพุ่นกะดวนถึง เบิ่งพี่น้องกะตั้งท่าอยากมาเห็นเป็นที่น่าสนใจ หมู่ไทยชาวบ้านผ่านไปหลายหมู่บ้านจำบ่ทัน อ่านบ่คองมองไปหาแต่พี่น้องผู้หมายรวมห่วมกันต่อจากนั้นหอดวัดธาตุนาขามเมืองกุชีนารายได้พักกายในคืนนั้นเป็นคืนวันที่สามแล้วเฮ็ดตามแนว คือ กะเฮา คนฟังเอ่ย ตื่นแต่เศร้าพากันฟ้าวดอกย่างไป อยู่บ่ไก่บ่ไก่เมืองผู้ไทยลอเลียบทงฮอดอำเภอเขาวง ปักใจตรงระวังบ้านหลงหินกวงควงสนามคืนที่สี่ไผกะหัวยุ่มยามทำข่าวถึงอาการผ่านการเดินมาหลายวัน หอดสี่คืนกะบืนได้ถึงสิมีคนไข้กะอุ่นใจได้เต็มที่ด้วยความปรารถนาดี มีรถยาเคลื่อนที่คุณหมอพร้อมดอกเบิ่งแยงขอขอบคุณ สำนักงานสาธารณสุขโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในเทื่อนี้ที่มอบแต่งพยาบาลร่วมโครงการเดินทางผ่านนี้ไปได้ ตื่นขึ้นมาเด็กซักไซเอิ้นใส่กันให้ฟ้าวตื่นบืนขึ้นผู้ตั้งแต่เศร้าหลายสันหลอกลันเนินแม่นผู้ใดก็เหียกเอิ้นเป็นจังใดสิไหวบ่ส่วนว่าคุณแม่พอบ่มีไผยอท่อยังใจมันต่อตรงจากเขาวงเข้าเขตทรงตรงต่อดงหลวงเป็นเนินเขาสูงสัน ป่าพงดงไม่เดินไปฮอดบอนยังกำหนดทางสถานที่เขตดงหลวงพอดี มีกำหนดดังสู่มือบ่มีใด เปลี่ยนแปลงญาติพี่น้องก็บ่เคยแห้งแล้งแสดงค่าความหมายยิ่งและชายก็หมายใจเบิ่งแยงแถมตอนอ่อนซ้อนหลายตื่นแต่เศร้าผู้นำแถวกับพายังฮอดวางเขาหน่วยน้อยนาแก่ปุ่นกะอุ่นใจ นับว่าใกล้แล้วใกล้สิฮอดที่ใจหมายได้พักไก่เศร้ามีแห้งอยู่ในคืนนั้นวัดสร้างพระอินทร์ใจหมายมั่นสิ่งสำคัญก็เหตุตามกำหนดเก่าปฏิบัติภารกิจทุกคำเศร้าฟังคำพร้อมคู่สู่คืนตื่นหุงเศร้าบ่ได้ย่างไปใส่ได้พักเศร้าเอาแห้งแต่งของเตรียมพร้อมขึ้นรถยนต์ในคืนนั้นหันหน้าไปทางองค์ธาตุยาวอาดลาดรถแล่นง่ายไปถึงที่ที่หมายลงจากรถเดินต่อแถวลังลายลายชายยิ่งต่อพระสงฆ์เน้นบริเวณลานเจดีย์อังอซอสองเปล่งเสียงดังกึกก้องสาธุการเอ้ยพอหอมพาม คนฟังเอ่ย ปาทักษิณ นอบน้อมยอมมือไหว้ธาตุพนม ครบสามรอบแล้วกราบก้มยอมือนบอธิษฐานขอให้บุญสมภาร สมภารที่ห่วมทำในคราวนี้ จงเป็นสีเป็นแก้วเป็นแนวทางให้พ้นบ่วงหนีความทุกข์ทั้งปวงให้ถึงยอดเลิศล้ำนิพพานพุ่นดังประสงค์ ก่อนสิแจ้งได้จัดแจงถวายทานพร้อมเพียงกันจัดการทรงใจใส่ตั้งกราบวันทาสามครั้ง จึงลามือนอกกับตา กาลสินธุ์ถิ่นบ้านสำราญรื่น แม่นสุคนดนนำพา โอ้ยนอ สถา เออ